วันนี้เราจะไปกิน ผัดเผ็ดหมูป่ากันนะครับ นี่เลย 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 ผัดเผ็ด นี่เลย จอด ไป ลูกค้าก็หลายอยู่นะครับ แต่อาหารป่าที่เด็ดเลย ผัดเผ็ดหมูป่า ยังแซ่บร้านนี้นะครับ เพิ่นย้ายร้านมาสามหม่องแล้วนะครับ ผมตามมานะครับ นะครับ สั่งเป็นอยู่อย่างเดียวนะครับผม อย่างอื่นสั่งบ่เป็น สั่งเป็นแต่ผัดเผ็ดหมูป่านะ มาเบิ่งว่ามันสิแซ่บส่ำใด ผัดเผ็ดหมูป่านะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างหลังร้าน ข้างหลังร้านมี โอ้ ตูนเราน่าจะเอาเบ็ดมาด้วยว่ะตูนเนาะ ครับ มีคนตีปลาช่อนพร้อม บรรยากาศข้างหลัง มีปลาช่อน พิกัดร้านก็อยู่หน้าเทศบาล หน้าศูนย์การเรียนรู้ท่าโขง ตรงข้ามศูนย์การเรียนรู้เทศบาลท่าโขงนะครับ
พ่อดูดิ ให้หนูเลย
ฮะ มาแล้วนี่ผัดเผ็ดหมูป่าพ่อ ตัวเองกินไม่หมดก็ขอบคุณครับ
ใส่ถุงไว้ลูก
<laughs> เตรียมตัว
ซุปในหม้อนะลูก
เพื่อกินบ่เบิด น้ำซุปในหม้อป่ะครับ ครับ ครับ เดี๋ยวไปตักเอา นี่ที่เด็ด ที่เด็ด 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 ผัดเผ็ดหมูป่า สุด ที่เด็ด ผัดเผ็ดหมูป่ายังแซ่บนะพี่น้องเอ้ยนะครับ ครับ โอ้ย ร้อน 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 อื้อหือ <coughs> น้ำซุปมาแล้วครับ น้ำซุป มาครับ ที่เด็ด พริกน้ำปลา นี่ พริกน้ำปลาจุกๆ ไปพี่น้องเลย ใส่กระเทียม มีกระเทียม โอ้ จุกๆ ไปเผ็ดๆ จวดๆ จักหน่อยนะครับ อู้ ใส่หลายๆ สิเข้มเลยเอา มาครับ นี่ โอ้โห จวด เน้นๆ เลย ผัดอาหารป่าต้องเผ็ดๆ อื้อหือ บ่มีผิดหวัง อื้อหือ อื้อหือ อื้อ น้ำซุปนี่ตักได้บ่อั้นนะครับ น้ำซุปมันก็มีข้อไก่พร้อม เร็วๆ อย่าเล่นโทรศัพท์ ร้านก็นั่งได้ หน้านั่ง อากาศถ่ายเทนะครับ น้ำซุป มีข้อไก่ มันจะเท่ากันเนี่ย สุดยอด เบิ่งหมูป่า
ไข่แค่นี้เองเหรอ ไข่แค่นี้เอง ไข่ของพ่อใหญ่มาก แต่ที่ไข่ของพ่อ
เดี๋ยวพ่อให้
พ่อกินไข่ปะล่ะ
เดี๋ยวพ่อให้นะ อ่ะ ไข่ดาวให้ลูกก่อน อู้ เผ็ดขึ้นเลยพี่น้องเนี่ย เผ็ดขึ้นเลย มีซอสพริกซอสมะเขือเทศนะครับ แล้วแต่ผู้มัก
อ๋อ มะเขือเทศอยู่นี่
เออ นั่นแหละ เหงื่อแตก ข้าวมันก็นุ่ม นุ่มดีนะครับ พอดีแซ่บลงตัว เหงื่อแตก ถึงขั้นเหงื่อแตก ถือว่าแซ่บเลยล่ะพี่น้อง ผัดเผ็ดหมูป่า เผ็ด เหงื่อแตก ลมเย็นดีเนาะ สุดยอด สุดยอด กินไข่เพื่อย่อย น้ำซุปแซ่บ โอ้ แซ่บครับ ฝากร้านเพิ่นไว้เด้อพี่น้อง เดี๋ยว <coughs> ลงพิกัดให้เบิ่งนะครับ อาหารป่าแซ่บ